สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com Towers รายการ ดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศี ดวงชะตาตามวันเกิด ดวง 12 ปีนักษัตรตามหลักเกณฑ์ โหราศาสตร์ไทย ระบบสุริยายา และโหราศาสตร์ไทย ระบบสิทธิวิชามหาเวทดุจดาว คำพยากรณ์ดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการวางแผนชีวิตของท่านในทุกๆด้านให้ดีที่สุดและโหราศาสตร์ไทย ระบบสิทธิวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาล บูชามหายันวัตถุมงคล ช่วยปรับเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นเป็นมหาและรวย เรียกทรัพย์โชคลาภในทุกๆด้าน ในด้านของการงาน การเงิน ความรัก และผ่าดาวเสริมดวงชะตาเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวัน บริการดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ดูฤกษ์ออกรถ ดูฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ดูฤกษ์เปิดร้านค้า กิจการ ดูฤกษ์แต่งงาน ดูฤกษ์ผ่าคลอด ดูชื่อนามสกุล ดูเลขมงคล ดูบ้านเลขที่ และในช่องรายการนี้จะมีรายการดวงชะตาต่างๆ ดูตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยค่ะ ก่อนอื่นได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์ คลิปกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ ขอเชิญทุกท่านรับชม รับฟังคำทำนายพยากรณ์ โดยอาจารย์ หมอฤทธิ์ ผ่าดาวท้ายซือได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะครับน้องวันน้ำขึ้นยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องรายการนะในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นะครับนะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาในเดือนนี้การโคจรของดวงดาวต่างๆเนี่ยนะครับนะมีดาวซึ่งโยกย้ายน้อยนะครับมีแค่ 2-3 ดวงเองนะแต่ในเรื่องของความเข้มข้นนะครับคำพยากรณ์ก่อนหน้านี้ที่อาจารย์ได้พยากรณ์ไปในคลิปดูดวงชะตารายปีใหม่นะครับ EP 1 EP 2 คลิปพิเศษเกี่ยวข้องกับดาวเสาร์นะครับและคลิปพิเศษต่างๆเนี่ยยังคงอยู่นะครับในเรื่องของคำพยากรณ์ต่างๆนะฉะนั้นอันนี้ก็เน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่วันเกิดดวงชะตาเมืองที่ผ่านมานะครับดาวเสาร์เสียเป็นกาลกินีมันจำไว้เลยทั้ง12ราศี นะครับดวงชะตาในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับ ทุกสรรพสิ่งอะไรก็แล้วแต่ซึ่งอายุมากแล้วยาวนานแล้วสิ่งของอะไรก็แล้วแต่เช่นเครื่องบินรถยนต์รถยานยนต์ยานพาหนะต่างๆนะครับนะเครื่องบิน ของกองทัพนะไม่ว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ต่างๆเนี่ยนะครับถ้าอายุเกิน10ปี20ปีอันนี้บอกได้เลยนะครับให้คุณเนี่ยปลดระวางได้แล้วนะครับอย่าเอามาใช้เด็ดขาดไม่งั้นเนี่ยตกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคุณดูเลยสิ่งของหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆยานพาหนะนะครับรวมถึงสถานที่ต่างๆนะครับถ้าอายุมาก ต้องระมัดระวังให้มากจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นในปีนี้จนถึงสงกรานต์ปีหน้านะครับต้องระมัดระวังนะแล้วก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของโรคระบาดล่ะนะครับโรคระบาดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับซึ่งก็เป็นของเก่าถูกไหมอย่างเช่นโควิด -19 เนี้ยก็ระบาดมาประมาณ 2-3 ปีแล้วถูกไหมก็ถือว่าเป็นของเก่านะหรือใครก็แล้วแต่ที่ฉีดวัคซีนเข้าไปเนี่ยก็ต้องตรวจเช็คสุขภาพร่างกายของคุณให้ดีนะครับใกล้ชิดหมอเข้าไว้นะครับหมอหัวโตกับแพทย์หญิงจังกึมมานะ สุขภาพร่างกายคุณจะได้ปลอดภัยนะครับในดวงชะตาหรือถ้าจะเสริมดวงชะตาด้านสุขภาพนะครับน้ำสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจือลินเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะช่วยคุณได้นะครับเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะช่วยให้ออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายได้อย่างดีนะครับช่วยบำรุงเลือดให้เลือดลมไหลเวียนดีนะแล้วก็ช่วยในเรื่องของเบาหวานแล้วก็การนอนหลับได้เต็มอิ่มทำให้สุขภาพร่างกายคุณเนี่ยแข็งแรงในทุกๆวันนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ตามเบอร์โทรศัพท์ทางด้านขวามือของจอได้เลยนะครับนะหนึ่งลังก็ราคา 2,970 บาทมีทั้งหมด36 ขวดนะครับกินวันละขวดอ่ะถ้าคุณกินได้1เดือนกว่าๆแน่นอนนะครับใน1ลังก็จะมีทั้งหมด6กล่องใน1กล่องก็จะมีทั้งหมด6ขวดนะครับประมาณนี้นะถ้าคุณติดต่อไปนะครับก็อย่าลืมนะครับบอกว่าดูมาจากช่องของหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะครับก็อาจจะมีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษต่างๆให้นะครับต่อมาเลยนะครับมาพูดถึงในดวงชะตานะครับว่าการโคจรของดวงดาวในเดือนพฤษภาคมนี้มีดวงดาวอะไรซึ่งโยกย้ายราศีบ้างนะครับก็จะมีดาวพระอาทิตย์นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะย้ายตำแหน่งก็เป็นอุจจาภิมุขในวันที่15พฤษภาคม65เวลา 7:29 น.นะครับดาวอาทิตย์ก็เข้าสู่ราศีพฤษภนะในดวงชะตาดาวต่อมาคือดาวพระอังคารนะครับอังคารย้ายเนี่ยตำแหน่งก็เป็นจุลจักรนะในวันที่17พฤษภาคม2565เวลา 21:20 น.นะครับก็โคจรเข้าสู่ในราศีมีนนะในดวงชะตาต่อมาคือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์นี้จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วนะครับตำแหน่งก็เป็นปราเกษตรนะในวันที่25พฤษภาคม65เวลา 7:36 น.นะครับก็เข้าสู่ราศีเมษนะในดวงชะตาเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะและในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมีเคล็ดลับพิเศษในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเสริมโชคลาภวาสนาในเรื่องของหิ้งพระห้องพระการจัดโต๊ะหมู่บูชาพระต่างๆให้ด้วยนะครับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับในดวงชะตาเนี่ยอิทธิพลดาวพระอาทิตย์โคจรย้ายราศีเนี่ยนะตำแหน่งก็เป็นอุจจาภิมุขในวันที่15พฤษภาคมนี้นะครับ มรณะอยู่ในภพปุตตะเนี่ยนะก็ต้องระมัดระวังสุขภาพร่างกายของบุตรและบริวารไว้นิดนึงนะหรือคุณอาจจะมีสิ่งใหม่ๆนะครับที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนไกลก็ได้ของชาวราศีมังกรนะครับในช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจาไว้นิดนึงนะครับแต่ดวงชะตาคุณเนี่ยจะเป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีเจ้ายศเจ้าอย่างถือตัวในช่วงนี้ด้วยของชาวราศีมังกรนะครับและสิ่งที่สำคัญเลยจะต้องเตือนชาวลัคนาราศีมังกรไว้ก่อนระวังทรัพย์หายมีเรื่องเสียเงินเสียทองอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับหรือสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณคาดหวังในเรื่องของผลกำไรในเรื่องของเงินเงินทองทองต่างๆเนี่ยให้ระมัดระวังโอกาสที่ดีๆจะหลุดลอยมือคุณไปหรือคุณอาจจะเอื้อมไม่ถึงด้วยเช่นกันในเรื่องของเงินเงินทองทองของชาวราศีมังกร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินเก็บให้ดีระวังเงินหายนะและในด้านของความรักเนี่ยนะครับในเดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจเกิดขึ้น นะครับจากปัญหาเก่าๆหรือความรักเก่าๆซึ่งอาจจะตามหลอกหลอนนะครับซึ่งเป็นความเจ็บปวดในเรื่องราวในอดีตที่คุณ ได้พบเจอมานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นเข้าไว้ในเรื่องของความรักอย่าไปคิดมากต่อสิ่งใดนะครับมันจะมีปัญหาเก่าๆซึ่งคาราคาซังเนี่ยกลับเข้ามาในช่วงเดือนนี้ด้วยของชาวลัคนาราศีมังกรในด้านของความรักนะครับมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอังคารดาวอังคารนี้จะย้ายในตำแหน่งก็เป็นจุลจักรในวันที่17พฤษภาคมนะครับคือดาวอังคารนี้โคจรเข้าอยู่ในภพสหัชชะนะก็เป็นพินทุบาทคือดวงชะตาคุณเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจาไว้นิดนึงในช่วงเดือนนี้นะครับอังคารนี้เป็นดาวเจริญภพพันธุแล้วก็เป็นดาวเจริญภพลาภะนะครับถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวเนี่ยนะครับมีเกณฑ์การออกสังคมบ่อยออกสื่อบ่อยส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นที่รู้จักในสังคมเพิ่มมากขึ้น นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะและถ้าคุณเดินทางไปแสวงหาโชคลาภในที่ต่างๆคุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จสมหวังเป็นอย่างดีในดวงชะตาเพราะฉะนั้นควรเดินทางไปแสวงหาโชคลาภจึงจะดีกว่าในช่วง1เดือนนี้นะครับต่อมาเลยมาพูดถึงดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์นี้จะเดินหน้าเสริญอย่างรวดเร็วในตำแหน่งก็เป็นป่าเกษตรในวันที่ 25 พฤษภาคมนะครับศุกร์นี้โคจรเข้าสู่ในภพพันธุในช่วงนี้ชาวราศีมังกรเนี่ยควรจะเป็นคนที่รักครอบครัวมากเป็นพิเศษ นะครับนู่นนี่นั่นคุณจะห่วงใยใส่ใจนะครับแล้วก็เคารพพ่อแม่ที่ดีในดวงชะตาในระดับหนึ่งด้วยนะครับในช่วงนี้เนี่ยบุตรหรือ ลูกของคุณเนี่ยมักจะอยู่ติดกับบ้านเป็นพิเศษก็ถือว่าดีในดวงชะตาของคุณนะครับและดวงบางคนเนี่ยนะสามารถที่จะนำเอาการงานหรือสิ่งที่รับผิดชอบเนี่ยกลับมาทำต่อที่บ้านในระดับหนึ่งด้วยของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับเพราะฉะนั้นในด้านของการงานโครงการงานโปรเจกต์ต่างๆในช่วง1เดือนนี้คุณจะได้รับนะครับจะประสบผลความสำเร็จสมหวังเป็นอย่างดีถ้าใครยังรอคอยการงานอยู่ก็จะได้งาน นะครับก็ถือว่าเป็นงานที่ดีในดวงชะตานะสามารถทำได้นะครับหรือได้รับมอบหมายในเรื่องของการงานก็ได้ของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้มีงานแน่นอนนะครับต่อมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับในเดือนนี้พระจันทร์จะดับเนี่ย2ครั้ง ครั้งแรกก็คือในวันที่1พฤษภาคมนะครับดับเวลา 3:13 น.อยู่ในภพพันธุ ให้ระวังในเรื่องของทรัพย์สิน นะครับบ้านรถยนต์ของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นต้องระวังไว้นิดนึงนะและพระจันทร์ก็จะดับอีกทีนึงก็คือช่วง30พฤษภาคมดับอยู่ในภพปุตตะในช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของบุตรบริวารของคุณเนี่ยหรือสิ่งใหม่ๆนะครับอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะแล้วก็พระจันทร์ก็จะเพ็ญนะครับพระจันทร์จะเพ็ญเนี่ยในวันที่16พฤษภาคมนะเพ็ญเวลาเนี่ย 10:57 น.อยู่ในภพลาภะ เพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยถือว่าโชคลาภมีเข้ามาแน่นอนถือว่าให้คุณต่อเจ้าชะตาของชาวราศีมังกรนะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยในเรื่องของโชคลาภนะเคล็ดลับความเป็นมงคลหรือความร่ำรวยต่างๆนะครับรวมถึงในเรื่องของความร่มเย็นเป็นสุขนะครับความเป็นสิริมงคลที่อยู่ในบ้านของทุกๆคนเลยนะครับห้องพระหรือหิ้งพระเนี่ยหรือโต๊ะหมู่บูชาพระนะครับมีไว้เพื่อเคารพบูชาสักการะตามสถานที่ฐานะและความเหมาะสมนะครับณสถานที่นั้นๆอันเป็นมงคลเป็นที่สงบร่มเย็นเป็นที่พักผ่อนจิตใจระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าและหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ย่อมได้บุญการสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาแล้วก็ห้องพระหรือหิ้งพระเนี่ยนะถือว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในบ้านในเคหสถานของทุกหลังคาเรือนสามารถที่จะทำพิธีกรรมต่างๆนะครับอันเป็นมงคลในทางพระพุทธศาสนาและในทางติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดินทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลและสามารถติดต่อกับทุกภพภูมิได้อันเป็นมงคลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในหิ้งพระเนี่ยนะหรือโต๊ะหมู่บูชาพระในห้องพระเนี่ยควรที่จะทำให้สะอาดสะอ้านไม่ควรที่จะทำให้รกหรือสกปรกนะครับควรดูแลความสะอาดอย่างสม่ำเสมอนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีในดวงชะตาของคุณนะและในห้องพระเนี่ยนะครับไม่ควรที่จะปล่อยให้มืดเพราะฉะนั้นจะต้องมีแสงสว่างอยู่ตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในช่วงเช้าเนี่ยนะคุณสามารถที่จะปิดไฟได้นะคุณอาจจะเปิดหน้าต่างนะมีมุ้งลวดนะครับปลอดภัยนู่นนี่นั่นให้สามารถแสงที่จะส่องเข้ามานั่นคือความสว่าง นะครับแต่ไม่ควรนะถ้าห้องพระหรือหิ้งพระบ้านใดก็แล้วแต่เนี่ยนะถ้าแสงอาทิตย์สีส้มๆเหลืองๆเนี่ยถ้าต้องกับโต๊ะหมู่บูชาพระโดยตรงเนี่ยอันนี้ไม่ควรเลยเพราะฉะนั้นคุณจะต้องสังเกตให้ดีนะครับองศาของดวงอาทิตย์ต่างๆอย่าให้แสงสีส้มหรือสีเหลืองเนี่ยกระทบต่อหิ้งพระโดยตรงไม่งั้นเนี่ยนะครับชะตาชีวิตคุณเนี่ยในบ้านของคุณเนี่ยจะมีความร้อนรุ่มร้อนอกร้อนใจไม่เป็นมงคลในดวงชะตานะครับแต่ในเรื่องของความสว่างอันนี้ไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเปิดหน้าต่างรับความสว่างต่างๆคุณก็ต้องดูนิดนึงอาจจะต้องหาผ้าม่านมาปิดบังนะซึ่งไม่ให้แสงตกกระทบกับหิ้งพระมากจนเกินไปนะครับหรือถ้าในตอนยามค่ำคืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรเปิดไฟในตอนกลางคืนทิ้งไว้ดีที่สุดนะครับจะเป็นมงคลในดวงชะตานะหรือถ้าคุณอาจจะไปหาเชิงเทียน ไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาตั้งที่โต๊ะหมู่บูชาพระได้นะครับหรือถ้าคุณสามารถที่จะมีซุ้มมีฉัตรนะครับหรือสามารถต่อไฟลงมาตรงที่พระเศียรนะขององค์พระประธานได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลนะครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะห่างนะแสงสว่างหลอดเทียนหลอดไฟเนี่ยนะครับวัดระยะห่างเนี่ยประมาณ9เซนติเมตรนะครับจะได้เกิดความเป็นมงคลที่ดีในดวงชะตานะครับในหิ้งพระเนี่ยนะถ้าในตอนเช้าที่คุณสามารถปิดไฟได้ก็เปิดหน้าต่างรับแสงจากธรรมชาติเข้ามานะครับแต่พอเมื่อยามตอนคืนแล้วก็ให้คุณเปิดไฟในห้องพระหรือหิ้งพระของคุณนะครับจะได้เกิดความเป็นมงคลในดวงชะตามันจะทำให้ห้องพระของคุณเนี่ยนะมีพลังนะครับที่ดีในดวงชะตา นะพอมาตอนเช้าคุณก็ปิดไฟได้นะครับเปิดเฉพาะตอนคืนเท่านั้นนะแต่ว่าไม่ควรนะครับที่จะให้ห้องพระมืดตึ๊ดตือเนี่ยอันนี้ไม่ดีเลยในดวงชะตานะครับเพราะฉะนั้นห้องพระหรือหิ้งพระเนี่ยควรมีแสงสว่างตลอดเวลาอันเป็นมงคลนะครับจะช่วยเสริมดวงชะตาให้กับดวงคุณเนี่ยให้มีความสำเร็จในทุกประการมีหนทางมีแสงสว่างนำทางให้คุณไปสู่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตาอันเป็นมงคลของคุณนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนเนี่ยโชคดีมีชัยประสบผลความสำเร็จสมหวังในทุกประการเลยนะครับถือว่าในเดือนพฤษภาคมนี้การงานเด่นสุดๆเด่นมากของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคำพยากรณ์ดวงชะตา ขอให้รวยๆนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์คลิป กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ